ธรรมราชนั้น
ค่ะ
แทบจะทั้งจังหวัดเลยก็ว่าได้และนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่
ภาคใต้ไม่ใช่คำว่านครนะทุกจังหวัด
รุนแรงมากในรอบ 30 ปีเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 9 จังหวัดที่ยังมีน้ำท่วมอยู่นะคะและที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ตรวจสอบ
น้ำท่วมภาคใต้ นะ
วิกฤตไม่ใช่วะคำว่าวิ
ในหลายจุดเลยนะคะก็มีที่นครศรีธรรมราชซึ่งคุณฐปณีเกียรติศรีชัยก็อยู่ที่
เขาอ่านว่าวิกฤตน้ำท่วมใต้
ไม่เก็บน้ำท่วมภาคใต้
นั่นด้วยที่อำเภอชะอวดนะคะ มีคุณพัชรประพลผู้ประพันธ์อยู่ที่อำเภอเมือง
เฮ้ยนั่น
เมืองชะอวดอำเภอเมือง
นครศรีธรรมราชรวมถึงที่จังหวัดอื่นๆค่ะวันนี้มีผู้สื่อข่าวอยู่ที่จังหวัดชุมพรด้วยนะคะก็คือคุณสุบงกชสุขแก้วเดี๋ยวจะมีรายงาน
ของเราอยู่ในอำเภอเมืองไหนอะ
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
จากโรงพยาบาลหลังสวนและคุณมนตรีอุดมพงศ์เกาะติดสถานการณ์
อำเภอเมือง
นครศรีธรรมราช
อยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
จังหวัดอำเภอเมืองใช่ไหมของเรา
ซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้มีทั้งหมด
น้ำท่วมเยอะ
9 จังหวัดด้วยกันนะคะที่
ครับ
โอ้โห
ยังต้องจับตาดูอยู่เป็นผลมาจากฝนสะสมที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมปีที่แล้ว
แม่ครับ ถ้าเข้าไปดู
จนกระทั่งถึงขณะนี้นะคะก็
9 จังหวัดนะแม่
ใช่
ทำให้น้ำยังท่วมพื้นที่ตั้งแต่ชุมพรสงขลาสุราษฎร์ธานีตรังนครศรีธรรมราชพัทลุงนราธิวาสปัตตานีและจังหวัดยะลาค่ะรวมพื้นที่ประสบภัย
หนักเลย
68 อำเภอ 381 ตำบล 2,507 หมู่บ้านและมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 8 คนสูญหาย 1 คนนะคะ ภาพถ่ายทางอากาศผ่านดาวเทียมระบบเรดาร์จากเครือข่ายของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าพบว่าพื้นที่น้ำท่วมแม้จะไม่ได้ขยายวงกว้างไปมากกว่าเดิมแต่ว่าน้ำลึกมากขึ้นค่ะเนื่องจากฝนที่ตกหนักที่สุดอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำระบายยากและเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนสูงก็ทำให้น้ำไหลลงทะเลได้ช้าด้วยนะคะซึ่งดร.สิริรักษ์พฤกษ์ปิติกุลหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติของจิสด้าวิเคราะห์ภาพถ่ายแบบจำลองโมเดลของนอร์เวย์พบว่ามีปริมาณฝนเคลื่อนตัวจากภาคใต้ตอนล่างสู่ภาคใต้ตอนกลางโดยจะเคลื่อนตัวไปทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนพื้นที่ภาคใต้ว่ายังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากจนถึงวันที่ 8 มกราคมนะคะก็ประสานไป 15 จังหวัดตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังให้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมและดินโคลนถล่มด้วยค่ะ
สภาพอากาศและน้ำท่วมที่นครศรีธรรมราชก็ส่งผลกระทบเรื่องของการบินด้วยนะคะสนามบินนครศรีธรรมราชซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ขนย้ายผู้โดยสารที่ตกค้างไปยังสนามบินสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ประสานรถบัสเข้ามาขนย้ายผู้โดยสารกลุ่มแรกนะคะประกอบด้วยผู้สูงอายุและเด็กเล็กเดินทางไปยังสนามบินนานาชาติสุราษฎร์ธานีต่อเที่ยวบินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองปลายทางต่อไป มีผู้โดยสารตกค้างจากเมื่อคืนทั้งสิ้น 50 คน นายพัชรวัฒน์ธรรมรงจิรนันท์ผู้จัดการสถานีนครศรีธรรมราชสายการบินแอร์เอเชียบอกว่าการเดินทางไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้ติดต่อสอบถามเส้นทางกับกรมทางหลวงเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดคาดว่าต้องใช้เวลาร่วม 3 ชั่วโมงจึงจะถึงปลายทางนะคะเที่ยวบินได้นำผู้โดยสารมุ่งหน้าสู่ดอนเมืองอาจจะเดินทางได้หลังจากช่วงเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะก็มีการแจ้งข่าวมาขณะที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชค่ะตอนนี้ยังคงยืนยันคำสั่งปิดบริการสนามบินเป็นเวลา 2 วันตั้งแต่ 6 มกราคมจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 7 มกราคมค่ะแม้ว่าลานบินนั้นน้ำจะแห้งแต่ว่าระบบไฟภายในรันเวย์ยังคงมีปัญหาจากน้ำท่วมนะคะประกอบกับเส้นทางเข้าสนามบินโดยรอบก็เจอกับน้ำท่วมต้องยืนยันคำสั่งปิดสนามบินต่อไปและจะมีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะค่ะ
และช่วงนี้นะครับเราจะไปที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับศูนย์ราชการหลายแห่งก็ถูกน้ำท่วมมีรายงานมาจากคุณพัชรประพลพุ่มประพันธ์จากที่นั่นนะครับเชิญครับ
ครับความเดือดร้อนของชาวบ้านในเขตเมืองนครศรีธรรมราชเวลานี้เป็นเรื่องของการเดินทางนะครับโดยเฉพาะที่ซอยเทวบุรีตอนนี้นะครับแม้ว่าถนนนั้นจะยกสูงแต่ว่าอยู่ใกล้กับคลองท่าดีน้ำก็เลยทะลักเข้ามาท่วมนะครับและเมื่อคืนนี้อยู่ระดับนี้เลยนะครับเกือบจะถึงคอเลยนี่เป็นซอยแรกครับเป็นบ้านเรือนของผู้คนที่ตอนนี้มี6หลังคาเรือนนะครับเดี๋ยวเราคุยกับชาวบ้านที่นี่กันสักนิดนึงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณป้าอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 เท่าไหร่นะครับ
10 ปี15 ปีได้แล้วค่ะ
15 ปีนะครับคุณป้าครับน้ำเคยเข้ามาท่วมถึงเข้าไปในบ้านเลยไหมครับ
ค่ะ ไม่มีอะค่ะไม่มี
ไม่มีเลยปกติแค่ไหนครับ
ก็ประมาณแค่เข่าอะค่ะ
แค่เข่า
ใช่แต่ไม่เข้าบ้านนะคะ
ไม่เข้าบ้าน
ไม่เข้าบ้าน
ตอนนี้ซึมเข้าไปในบ้านไหม
ทีนี้ไม่ใช่แต่แค่นี้เลย
ระดับถึงคอเลยป้าใส่ใจบอกว่านี่เลยนะครับเมื่อคืนนี้ถึงระดับคอเลยนะฮะได้แล้วเมื่อคืนนี้ออกไปกินข้าวหรือไปซื้อของ
ไม่ใช่ออกมาไม่ได้อะค่ะ
ออกไม่ได้แล้วกินอะไรครับ
ไม่ได้กินอะไร
แล้วตอนนี้ได้กินยังครับ
ได้กินแล้วค่ะ
คือตอนน้ำนี่น้ำลดแล้วคือป้าได้ออกไปแล้วครับ
น้ำลดแล้วใช่ค่ะพอดีบ้านนี้เขาส่งไปให้ค่ะ
แล้วเพื่อน ส่งไปให้ส่งอะไรมาให้ครับ
เขาส่งมีหลายอย่างค่ะมีไข่ด้วยมีข้าวสารด้วยมีอะไรด้วย ส่งไปให้เขาได้กินกัน
ครับแต่เพื่อนบ้านตรงนี้ก็ยังอยู่ปลอดภัยดีนะครับ
ปลอดภัยดีค่ะ
ครับขอบคุณคุณป้านะครับ
ค่ะ
ครับคุณป้าดูแลตัวเองด้วยครับขอบคุณครับนี่เป็นเพียงแค่ซอยเดียวนะครับเป็นซอยแรกของถนนเทวบุรีในเขตเมืองนครศรีธรรมราชปกติแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีรถสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกตินี่ขนาดพื้นยกสูงแล้วเห็นไหมหินนี่ไหมครับน้ำก็ยังท่วมขึ้นมาแล้วก็อย่างที่ชาวบ้านหลายคนบอกครับว่าเมื่อคืนนี้ระดับเกือบจะถึงคอเลยนะครับแต่ว่าจุดนี้ไม่ใช่มีแค่บ้านเรือนของผู้คนครับเป็นส่วนที่มีสถานที่ราชการสำคัญหลายแห่งเลยนะครับเราเข้าไปสำรวจไปดูภาพกันนะครับ
ค่ะ
นะครับถัดจากจุดนี้ไปเป็นสถานที่ราชการ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ปิดทำการเป็นวันที่2นะครับหลังจากที่น้ำเนี่ยได้เข้าท่วมจนเกือบเต็มพื้นที่ อย่างเช่นที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชสำนักงานสาธารณสุขสำนักงานประกันสังคมสำนักงานยุติธรรมสำนักงานบังคับคดีทั้งหมดนี้นะครับถ้ามองดูในภาพรวมก็มีน้ำเข้าไปท่วมพื้นที่ภายในจนทั้งหมด ประชาชนก็ไม่สามารถที่จะไปติดต่อราชการ และเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปทำงานได้ จึงเห็นภาพของการเข้าไปนำกระสอบทรายปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้น้ำเข้าไปแต่ว่าน้ำก็ยังเข้าไปอยู่นะครับส่วนตามบ้านเรือนก็พบว่ามีรถยนต์รถจักรยานยนต์จอดแช่น้ำอยู่หลายคันเนื่องจากไม่สามารถนำรถออกไปได้ทันพื้นที่บริเวณนี้อยู่ติดกับคลองท่าดีซึ่งรับน้ำมาจากเทือกเขาหลวงน้ำเนี่ยไหลมาไวก็ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเก็บของได้ทันนะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่มานานก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกน้ำเนี่ยท่วมจนเกือบอยู่ไม่ได้ข้าวของเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับอย่างเช่นบ้านของคุณจุรีแย้มยิ้มอยู่ที่นี่มา9ปีบอกว่าประกอบอาชีพขายของชำครับที่ก่อนๆน้ำท่วมแค่ถึงถนนแต่ว่าตอนนี้นะครับเข้าไปถึงบันไดขั้นที่3ของบ้านส่วนคุณธนพรชานรงค์อยู่ที่นี่มา13ปีนะครับปกติระดับน้ำก็ไม่ท่วมเข้าไปยังบ้านของตัวเองแต่ปีนี้น้ำมาเร็วแล้วก็ไหลแรงตอนนี้เธอต้องตัดไฟที่บ้านของตัวเองเนื่องจากว่ามิเตอร์น้ำนั้นอยู่ต่ำก็เกรงว่าอาจจะเกิดไฟช็อตได้นะครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะอย่างที่บอกก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่วนราชการเข้าไปเก็บข้าวเก็บของนะครับแล้วก็ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีสัญญาณที่ดีเนื่องจากว่าฝนไม่ตกลงมาถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อีกสักประมาณ2วันนะครับน้ำไหลกลับเข้าไปที่คลองท่าดีนั้นก็จะค่อยๆลดระดับลงไปแต่ว่าพื้นที่ต่ำนั้นก็ยังคงต้องใช้เวลาอยู่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีที่ชุมพรด้วยนะคะ ที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในพื้นที่ก็ยังมีฝนตกลงมาต่อเนื่องทำให้น้ำไม่ลดนะคะ อย่างที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุม